ผีและโจสิดต่างเป็นลูกชายของโจโฉ แต่ด้วยเหตุที่โจสิดผู้น้องเป็นคนเฉลียวฉลาด โจโฉจึงรักใคร่เอ็นดู และวางไว้ให้เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆในการสืบทอดอำนาจ แต่หลังจากที่โจโฉเสียชีวิตไม่นาน โจผีก็ตั้งตนเป็นฮ่องเต้ และก็อยากกำจัดโจสิดไปให้พ้นหูพ้นตา วันหนึ่งจึงเรียกโจสิดเข้าเฝ้าเพื่อหาเรื่องสังหาร โดยกล่าวกับโจสิดว่าข้าได้ยินมาว่าเจ้ามีความสามารถด้านกาบกลอน เห็นจะเป็นการกล่าวที่เกินจริง ถ้าอย่างนั้นเจ้าลองแต่งกลอนให้เสร็จหนึ่งบทภายในเจ็ดก้าวโดยในกลอนให้พูดถึงการเป็นพี่น้องของเราสองคน แต่ในกลอนห้ามมีคำว่าพี่น้องเป็นอันขาด ถ้าเจ้าทำได้ข้าจะไว้ชีวิตเจ้า แต่ถ้าทำไม่ได้เจ้าต้องตาย โจสิดได้ยินดังนั้นก็ไม่ได้รู้สึกตระหนกตกใจแต่อย่างใด กลับลุกขึ้นยืนในขณะที่กำลังจะก้าวเท้าแรก กลอนวรรคแรกก็ออกมา ต้มถั่ว เผาต้นถั่ว ในอวย ถั่วร้องไห้ เดิมนั้นร่วมรากไม้ แล้วไฉนเร่งเผาผลาญ กลอนวรรคสุดท้ายจบลงเมื่อครบตามกติกาเจ็ดเก้าพอดี โจผีพอได้ฟังก็น้ำตานองหน้า รู้สึกละอายใจตัวเองยิ่งนัก จึงงดเว้นโทษตายให้กับโจสิทธิ์บทกลอนเจ็ดเก้าของโจสิทธิ์นี้สะท้อนความสัมพันธ์ของพี่น้องได้อย่างลึกซึ้งและแยบยลยิ่งนัก ถ้าใครยังไม่เข้าใจในความหมาย ลองเปิดฟังอีกรอบ แล้วค่อยๆนึกภาพตามนะคะ